จอนแทอิล วีรบุรุษแรงงานผู้สละชีพเผาตัวเองเพื่อให้ วงการแรงงานตื่นนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ผมอยู่ที่กรุงโซลบังเอิญได้พบกับพิพิธภัณฑ์ของ ท่านผู้นี้นะครับ จึงได้ทราบเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่ของท่าน ขออนุญาตนำมาเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ จอนแทอิลเนี่ย เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยครับยากจนมาก เกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหนึ่ง แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยครับ ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ตอนที่อายุ ยี่สิบสอง ปี ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เพราะอะไรครับเขาก็ขับเผาตัวเองให้เสียชีวิตครับ เพื่อที่จะประท้วงเรื่องเหยียดแรงงาน คนผู้นี้เนี่ยครับเคยทำงานในโรงงาน เรียกว่าใกล้ๆโรงงานนรกเนี่ยครับทำงานเวลา สิบสี่ ชั่วโมง ได้ค่าจ้าง ห้าสิบ วอน หรือประมาณ หนึ่ง บาทเศษๆเท่านั้นเองนะครับ ในสมัยก่อนนี้ หกสิบ ปีที่แล้ว เขาก็ต่อสู้ดิ้นรนมาเรื่อยเนี่ยครับแรกๆคุณพ่อคุณแม่ก็พามาอยู่ที่กรุงโซลนี่อยู่ใต้สะพานลอยนะครับใต้สะพาน นะเรียกว่าไม่มีบ้านอยู่ ตอนหลังก็พยายามที่จะทำงานแล้วก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษาดูเนี่ยครับว่ามีกฎหมายแรงงานคุ้มครองเขาอยู่เหมือนกัน แต่สมัยนั้นเนี่ยครับนายทุน ร้านเย็บจักรเนี่ยครับก็พยายามเอาเปรียบแรงงานอาจจะเป็นทั้งนายทุนชาติของเกาหลีเองนายทุนของ ญี่ปุ่นที่มาลงทุนที่เกาหลีบ้างซึ่งเหตุการณ์คล้ายอย่างนี้ก็เคยเกิดขึ้นที่ฮ่องกงและที่อื่นๆนะครับ สุดท้ายเนี่ย ท่านผู้นี้เนี่ยครับจอนแทอิลเนี่ยก็เลย ฆ่าตัวตายด้วยการเผาร่างตัวร่างตัวเอง นะราดน้ำมันใส่ตัวเองเนี่ยครับแล้วก็เผา ขณะที่จุดไฟเผาก็วิ่งไปตามถนนเนี่ยครับเขาร้องบอกว่าเนี่ย เรื่องแรงงานเนี่ยต้องไม่ให้ถูกเอาเปรียบ แล้วก็อย่าให้ความตายของเขาเนี่ยสูญเปล่า แล้วก็คุณแม่เขาก็พยายามที่จะมาช่วยเขาเนี่ยครับแต่ว่าตัวเขาก็ร่างเขาหงิกงอไป สุดท้ายเนี่ยก็ไปส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าจะต้องใช้เงินถึง ห้าหมื่น วอน นะสมัยนั้นก็ได้เงินแค่นิดเดียวนะครับเวลานิดเดียวนะแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลไม่นานก็เสียชีวิต หลังจากนั้นผู้คนก็ตื่นรู้เนี่ยครับพยายามที่จะต่อสู้เรื่องแรงงานสวัสดิการแรงงานทั้งหลายจนเป็นผลสำเร็จ นี่คือวีรบุรุษแรงงานของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ และนี่เองเนี่ยครับเป็นจุดที่ชี้ให้เห็นนะครับว่า สิทธิเสรีภาพของเราเนี่ยจะได้มาด้วยการต่อสู้ครับ ไม่ใช่ได้มาด้วยการร้องขอเท่านั้นนะครับบางครั้งสิทธิเสรีภาพของเราต้องได้มาด้วยการต่อสู้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชนชั้นปกครองหรือนายทุนทั้งหลายเนี่ยครับ ก็คงต้องต้องเอาตัวเป็นที่ตั้งนะครับไม่ได้เอาแรงงานเป็นที่ตั้งแล้วก็กดขี่ขูดรีดแรงงานนั่นเอง เสรีภาพ จากสมปองต้องต่อสู้